สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์11 กุมภาพันธ์นะคะ <laughs> แม่เดือนนี้ลืมไปได้ยังไงกุมภาพันธ์นะคะ
เข้าสู่ประเด็น
ค่ะสาระของข่าววันนี้
ที่จริงเช้าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยต้องข่าวการเมือง
ใช่
ที่จริงประเทศไทยเช้าวันนี้ต้องข่าวการเมือง
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้
เรื่องตำรวจทหารไปค้นรถขบวนรถอดีตนายกปู
ติดตาม
เรื่อง อดีตนายกปู ถูกแจ้งให้ไปรายงานตัวต่ออัยการสูงสุด19 กุมภา
ใช่สัปดาห์หน้าวันตรุษจีนด้วย
เพื่อนำตัวขึ้นส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีทุจริต ปล่อยปละให้มีการทุจริต
ระบายค่ะ
ระบายข้าวอ่ะว่ากันไปประมาณนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ที่จริงนะ เช้าวันนี้ประเทศไทยก็น่าจะมีข่าวเดียวจริงๆแล้วก็ต้องข่าวการเมืองนะครับ
อืม
ว่ากันด้วยเรื่องชีวิตของคนที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีแค่สองทางเลือก
อืม
ไม่ลี้ภัยก็ต้องติดคุก
ค่ะ
ไม่ติดคุกก็ต้องลี้ภัยลี้ภัยก็
อืม
เกมหนึ่ง
อืม
ยอมติดคุกก็อีกเกมหนึ่ง
อืม
การติดคุกไม่ได้แปลว่าถูกไม่ได้แปลว่าผิด
ค่ะ
จะมองว่าเป็นคดีอาญาหรือเป็นประเด็นทางการเมืองก็แล้วแต่จะนิยามกันเนี่ยนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้ยอมติดคุกใจใหญ่ๆใจใหญ่กว่าพี่ชายนะยอมติดคุกนะ การเมืองประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉม
พลิกเลย
จะพลิกเลยผมยืนยันนะจะพลิกเลย
อืม ค่ะ
จะพลิกเลยนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเลือกวิถีลี้ภัยเนี่ยผลทางการเมืองที่ตามมาก็ใกล้เคียงกับกรณีที่พี่ชายหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ
ก็เห็นกันอยู่
ถูกไหม
อืม
แต่ถ้ายอมติดคุกนะ การเมืองจะเปลี่ยนโฉม
อืม
ฟันธงกันตรงนี้เลย
ค่ะ
และถ้ายอมติดคุกเมื่อไหร่คนที่จะหนาวนะผมบอกเลยนะฮะ จะหนาวกันตั้งแต่บ้านสีเสายันบ้านรอหนึ่งรอนะฮะผมบอกเลยนะฮะบอกเลยนะฮะนี่คือมองการเมืองแบบข้ามช็อตทะลุไปเลยนะ
อืม ค่ะ
ที่จริงเช้าวันนี้ประเทศไทยต้องการเมืองแต่เราจะฉีกไปเล่นเศรษฐกิจ
ใช่แล้ว
จะว่ากันไหม
ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเหมือนกันนะคะเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ผมเชื่อเลยเราเปิดหัวอย่างเงี้ยหลายต่อหลายคนอยากให้เราเล่นการเมืองต่อไม่สัมภาษณ์ใครก็ได้วิเคราะห์ให้ฟัง
อยากฟัง
แต่
เราจะหักมุมไปเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจก่อน
อย่าให้เราสองคนต้องปากแตกเจ็บตัวมากกว่านี้เลย
อืม เรื่องเศรษฐกิจก็น่าสนใจแล้วก็น่าที่จะรับรู้กันด้วยนะ
เราจะหยิบเอาข่าวหนึ่งข่าว
ค่ะ
น่าจะเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจหรือเปล่า
อืม
ขึ้นมาขยายความ หน้าเศรษฐกิจของไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับพาดหัว
โอ้
สิงห์ปืนฝืด รัฐเบิกจ่ายไม่เข้าเป้าประวิตรเหลืออดแข่งกลางครม.เร่งมือกันได้ไหมนั่นแน่
อืม
เร่งมือกันได้ไหม
แสดงว่าเบิกจ่ายล่าช้า
ขณะที่หน้า7หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้น <laughs> ครม.บี้ทุกหน่วยงานเร่งเบิกจ่ายงบปี 2558 หลังทำงานหลุดเป้าเอ้า
ทิศทางเดียวกันนะประเด็นพาดหัวข่าว
แต่ว่าไทยรัฐให้ฟีลลิ่งมากกว่า
ใช่สิงปืนฝืด
ประวิตรเหลืออดเฉ่งกลางครม.เร่งมือกันได้ไหม
ค่ะ
นั่นแน่ ในนั้นก็มีมากมายแก่กองทีเดียวปูพื้นนิดนึงก่อนไปสู่สาระนะฮะ เราตั้งใจจะไปขอสอบทานกับหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลรองนายกเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
ถ้าว่ากันตามอารมณ์ของพาดหัวข่าวในหน้าเศรษฐกิจไทยรัฐคนที่ต้องหน้าชานะ กลางวงครม.น่าจะเป็นคุณชายปิยธรรองนายกเศรษฐกิจใช่หรือไม่
ใช่ต้องเป็นคนคุมเศรษฐกิจไง
โดยหลักนะโดยหลักนะ
ถือว่ารับผิดชอบโดยตรงนะคะในครม.
โดยหลักนะ เดี๋ยวเราจะคลี่เราจะขยายเราจะ ขยับไปทีละช็อตทีละประเด็นกันแล้วกันนะ
ค่ะ
บุกพื้นขึ้นนี้ก่อนดีไหม
อืม
นะ เรามองภาพรวมก่อน
อืม
ในปีงบประมาณ 2558 ย้ำอีกครั้งคล่อมปีปฏิทินนะครับเวลาพูดถึงปีงบ58เนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่ตุลา57
ใช่ค่ะไปถึงกันยาสิ้นกันยา58
นับเป็น1ปีงบประมาณ
ใช่สำหรับปีงบประมาณ
มันจะคล่อมปีปฏิทิน
ค่ะ
เข้าใจกันตามนี้นะ
มันก็จะคล่อมกัน57 58นั่นแหละค่ะ
ฮะ
อืม
เวลาพูดถึงงบปี58ก็คือคล่อม57 58นะฮะ
ค่ะ
เริ่มตุลา57นะฮะจำกันง่ายๆนะฮะ
อืม
ขณะนี้มันก็ผ่านไป4เดือนแรกของปีงบประมาณ 2558 นะฮะตุลาพฤศจิกาธันวา57 มกรา58ตัวเลขออกมาครบแล้ว
อืม นี่เดือนกุมภาละค่ะ
นี่เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่5นะฮะ
อืม
เม็ดเงินที่เขาเตรียมไว้จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในปีงบประมาณ 2558 คุณผู้ชมก็จะได้เห็นตารางที่เรากำลังจะนำขึ้นจอนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ฟังมโนตามเราสองคน
จะได้เรียงอธิบายให้ฟังนะคะงบแต่ละตัวว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่ยังไงนะคะ
อ้อลืมไปเดี๋ยวจะเครียด
ทำไมคะ
เรามีหนังสือสองเล่มมาแจก
อ๋อ
สมดุลมากเลยเราทำหน้าที่บริหารสมดุลในสังคมฮะ
จะแจกหนังสือ
เล่มหนึ่งสำหรับเสื้อเหลือง เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
อืม
เล่มหนึ่งสำหรับเสื้อแดง
อืม
ต่อ
อืม
เม็ดเงินที่รัฐบาลคสช.วางแผนไว้เตรียมที่จะอัดฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจในปีงบประมาณ 2558 นั้นนั่นนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่ สี่ก้อนด้วยกันสี่ก้อนด้วยกัน
สี่หรือห้าสี่ก้อน อืม
ก้อนที่หนึ่งเราเรียกมันว่างบประมาณรายจ่ายประจำ
ใช่ค่ะตัวเลขตรงนี้อยู่ที่ 2.12 ล้านล้านบาทนะคะ
ย้ำมันนะครับ 2.12 ล้านล้านบาท
ล้านล้านบาทนะคะ
นิยามของงบประมาณรายจ่ายประจำนั้นก็คือ ที่มันจะต้องจ่ายเป็นประจำนะฮะ
อาทิเช่น
รายจ่ายแบบตายตัวนะฮะเงินเดือน
เงินเดือนค่าอุปกรณ์สำนักงานอะไรต่างๆ
ค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางอ
ใช่ค่ะตึกอาคารสำนักงานทำงานต่างๆนี่แหละ
ะไรประมาณนั้นนะฮะ
เขาเรียกว่างบรายจ่ายประจำแล้วก็เป็นงบรายจ่ายที่ต้องประจำต้องจ่ายจริง
ฟ้าถล่มดินทลายก็ต้องจ่ายเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่
ๆดึงหรือไปตัดออกไม่ได้ด้วย
2.12 ล้านล้านบาท
ค่ะ
อ่ะก้อนที่2เรียกมันว่ารายจ่ายงบรายจ่ายลงทุนก็คืองบลงทุนนั่นแหละ
งบลงทุนนั่นแหละที่เราจะลงทุน
ไอ้ตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะตัวเลขของงบปี 2558 นะคะกำหนดงบลงทุนไว้ที่ 4.49 แสนล้านบาทค่ะ
4.49 แสนล้านบาท
ใช่ค่ะ
ก้อนที่3เรียกมันว่างบรายจ่ายเหลื่อมปีมันเป็นงบรายจ่ายของปีเก่าๆเป็นงบรายจ่ายของปีเก่าๆของโครงการเก่าๆแต่ยังเบิกจ่ายกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่
โครงการผูกพัน ยังไม่เสร็จใช่ค่ะ ก็มาเหลื่อม
เบิกจ่ายกันไม่ทันก็ขอการวงเงินไว้
ใช่ค่ะ
เหลื่อมมาเบิกจ่ายกันในปีนี้
ใช่ค่ะ
งบเหลื่อมปี
วงเงินงบเหลื่อมปีนะคะอยู่ที่ 3.43 แสนล้านบาท
3.43 แสนล้านบาท
ไม่น้อยทีเดียวนะคะอาจจะน้อยกว่างบลงทุนนะคะแต่ถือว่าสูงเหมือนกัน
มันมีงบไทยเข้มแข็งที่ตกค้างมาจากสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์
ค่ะ
ยังไม่ได้เบิกจ่าย
เอามาใช้
รัฐบาลชุดนี้โยกไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเสียเลย
ใช่ค่ะมาอัดฉีด
มีอยู่
1.52 หมื่นล้าน 150,000 ใช่
1.52 เอ้ยไม่ใช่ 1.52 หมื่นล้าน
ใช่ 1.52 หมื่นล้านหรือ 15,200 ล้านนั่นเอง
นะ
ค่ะ
ทีนี้ว่ากันที่จริงมันมีก้อนที่5นะ
ก้อนที่5คือ
นอกตารางนอกคาตารางบนจอไว้ก่อนนะฮะมันมีนอกตารางมันมีก้อนที่ 5
ที่มันกระตุ้น เศรษฐกิจได้เหมือนกัน ใช่ไหม
<laughs> มันเป็น
งบจ่าย
งบพิเศษ ที่นำมาใช้ในการชดเชยรายได้ให้กับชาวนาไร่ละ 1,000 ครอบครัวละ
ค่ะ
15,000 และชดเชยรายได้ชาวสวนยางพารา ไร่ละ
ค่ะ
1,000 ครอบครัวละ 15,000 ในส่วนของชาวนา
ค่ะ
40,000 ล้าน
ในส่วนของชาวสวนยาง
ในส่วนชาวสวนยาง 8,000 ล้าน
รวมเบ็ดเสร็จนะคะก็อยู่ที่ 48,000 ล้านก้อนนี้
ดังนั้นทวนกันอีกครั้งเม็ดเงินที่จะอัดฉีดเข้าระบบในปีงบ58งบรายจ่ายประจำ
มีอีกก้อนหนึ่ง 2.12 ล้านล้านบาท
งบลงทุน
4.49 แสนล้าน
งบเหลื่อมปี
3.43 แสนล้าน
งบไทยเข้มแข็ง
1.52 หมื่นล้าน
งบชาวนางบชาวสวน
4.8 หมื่นล้าน
นะรับทราบกันตามนี้นะฮะ แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่า4เดือนแรกตั้งแต่ตุลา57ถึงมกรา58 4เดือนแรกปีงบ58จะต้อง เบิกจ่าย งบเหล่านี้ไปเพื่อการทำให้ระบบเศรษฐกิจมันฟังก์ชันมันขับเคลื่อนมันขยับตัวได้
เงินมันไปถึงไง
ไม่ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นเขาก็ตั้งเป้ากัน
ใช่ค่ะมีการวางเป้าหมายกันเพื่อที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เม็ดเงินเข้าไปสู่ระบบนะคะ
นะครับ ทีนี้มันก็เกิดปัญหา มันเบิกจ่ายล่าช้า
อืม ค่ะ
เมื่อวานในที่ประชุมย้ำนะฮะ เมื่อวานครม.ประชุมตามกำหนดการปกติ
ใช่ค่ะแต่หัวโต๊ะ
แค่เปลี่ยนคนหัวโต๊ะ
ใช่ค่ะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ใช่บิ๊กตู่
มีการไล่เบี้ยไล่งานกันด้วยเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณปี58มันนั่งไล่เบี้ยไล่งานกันว่า4เดือนแรกกันนะครับของปี58เนี่ยเบิกจ่ายกันไปได้เท่าไหร่
เออ
แล้วตัวเลขก็ออกมา
ใช่เป้าหมายวางอยู่เท่าไหร่แล้วเบิกจ่ายไปเท่าไหร่ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่มีการไล่บี้กันเมื่อวานนี้
ถ้าเป็นงบประจำนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นงบประจำเนี่ยใน4เดือนแรกเบิกจ่ายไปแล้ว 910,000 ล้านบาทกลมๆกลมๆ
ค่ะ ค่ะคิดเป็น
910,000 ล้านบาทกลมๆใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะคิดเป็น 42% ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามีเอกสารอยู่แผ่นหนึ่งนี่ฮะ
อืม อืม
มีเอกสารอยู่แผ่นหนึ่งนี่ฮะ
อ่า ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ มีแผ่นโอเคใช่เจอแล้วผลการเบิกจ่ายงบ4เดือนแรก
อืม
ปีงบ58 ในส่วนของงบประจำเนี่ยเบิกจ่ายออกไปแล้ว
ค่ะ 900,000
9.1 แสนล้านบาท
910,000 ล้านบาทหรือคิดเป็น 42.85%
เราปัดเศษทิ้
ที่เบิกจ่ายไปแล้วใช่ค่ะ
งนะ
ก็คือ 42% นั่นแหละที่เบิกจ่ายไปแล้ว
นะ
อืม
งบลงทุน 42% 42.8%
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งบในส่วนที่เป็นงบลงทุนเนี่ยหัวใจเลย
นี่แหละ
เบิกจ่ายแล้วทั้งสิ้น 5.82 หมื่นล้านบาท
คิดเป็น 12%
เท่านั้น
เท่านั้นเองจากเป้าหมายที่วางไว้ว่ามีนาต้องได้ 30% แต่นี่มกราแล้วได้ไปแค่ 12% ก็ถือว่ายังล่าช้าอยู่
งบเหลื่อมปี 4 เดือนแรกเบิกจ่ายได้
ค่ะ 9.55 หมื่นล้านบาทนะคะคิดเป็น 27.9% ค่ะ
ตัวที่ในภาพรวมๆยังหลุดเป้า
ใช่เพราะเป้าหมายวางไว้
และ
45% ในเดือนมีนาคมนี่ไปแค่ 27.9
ไม่ใช่ เดี๋ยวใจเย็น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  ใน4เดือนแรกในภาพรวมเนี่ยมาหลุดเป้า
ค่ะ
นะและที่ถือว่าวิกฤตก็คืองบลงทุน
อืมต่ำมากต่ำเป้ามาก
มันต่ำมาก ไอ้งบลงทุนเนี่ยมันมีนัยยะต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไอ้งบเงินเดือนข้าราชการเนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจหรอก
มันต้องจ่ายอยู่แล้วไง
แต่ไอ้งบลงทุนของภาครัฐต่างหากที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ
<laughs> ใช่แล้วทำให้เกิดการจ้างงานโครงการ
4 เดือนแรกเพิ่งเบิกจ่าย 12% 5.8 หมื่นล้านเนี่ยมันมีปัญหา
ค่ะ อืม ถูกค่ะตรงนี้แหละต้องไปขับเคลื่อน
เกิดอะไรขึ้น กลายเป็นที่มาของพาดหัวข่าวประวิตรเหลืออดแฉ่งกลางครม.เร่งมือกันได้ไหม
เร่งเบิกจ่ายกันได้ไหมอืม
แถลงโดยรองโฆษกไก่อูสรรเสริญแก้วกำเนิด
ค่ะ อืม
รองโฆษกไก่อูบอกว่า รองนายกประวิตรควันออกหู
อืม
หัวเสีย
อืม หลังจากฟังข้อมูลรายงานแล้วโอ้โหยังเบิกจ่ายล่าช้าต่ำกว่าเป้าโดยเฉพาะลงทุน
สั่งจับตา โครงการที่มีวงเงินจัดซื้อจัดจ้างสูงๆของทุกกระทรวงทบวงกรม
อาทิเช่น
ที่มีปัญหาการเบิกจ่ายล่าช้า
โดยเฉพาะคมนาคม
อย่างเช่นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทของใครเอ่ย
กระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกประจินค่ะ
อย่างเช่นกรมโยธาธิการและผังเมืองของกระทรวงอะไรเอ่ย
กระทรวงมหาดไทยค่ะ
ของใครครับ
ค่ะของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ
กรมทรัพยากรน้ำ
อืม
ของใครครับ
พลเอก ดับ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของ
ค่ะ ของใคร
พลเอกดาพงศ์
ดาบพงษ์นะคะ
รัตนสุวรรณ
ใช่ค่ะ
จัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใครรับผิดชอบ
ก็กระทรวงมหาดไทยอีกนั่นแหละพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ของใคร สำนักงานตำรวจแห่งชาติของใคร
อันนี้อยู่ใกล้ๆเลยค่ะประธานที่ประชุมเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
กำกับดูแล
ใช่แล้ว
รองโฆษกไก่อูบอกว่ารองนายกประวิตรสั่งสำนักงบประมาณไปติดตามมา
อืม
โครงการจัดซื้อจัดจ้าง ของทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ มันมีปัญหาตรงไหน
อืม
มันล่าช้าอย่างไรเบิกจ่ายไปแล้วได้เท่าไหร่
ให้รายงานอย่างละเอียด
รวบรวมมาอย่างละเอียด
รายโครงการ
ขั้นตอนของโครงการไปถึงไหน
อืม
เป็นรายโครงการรายกระทรวงรายกรม
ใช่แล้ว
นำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่
18นะคะครม.สัปดาห์หน้าประชุมวันพุธที่18ค่ะ
และหลังจากนั้นจากครม.จะส่งต่อ
ให้คณะกรรมการขับเคลื่อน
ให้ คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ไปเช็คบิลต่อเป็นรายโครงการเป็นรายกระทรวง
ยุทธศาสตร์ ไปเร่งรัด
ประธานโทษฮะเจ้ากระทรวงที่เขาบอกว่าเบิกจ่ายล่าช้า ก็นั่งอยู่ในคสช.
อืม ทุกคน
ทุกคน
ค่ะใช่ค่ะ
ตกลงกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.จะเช็คบิลงานของคนที่นั่งอยู่ในคสช.ใช่หรือไม่
ก็รัฐมนตรีที่อยู่ในคสช.หมดเลย
คือกระบวนท่าในการบริหารจัดการของรัฐบาลชุดนี้นั้นเร้าใจผมทุกวัน
อืม
นะนี่คือภาพรวมที่ปูพื้นแล้วนะฮะวันนี้เวลาเยอะลากได้
ค่ะปูพื้นกันเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับ
เดี๋ยว
ฝ่ายที่คุมเศรษฐกิจ
เราปูพื้นกันอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราปูพื้นกันนิดนึงแล้วเราจะพักก่อนที่จะไปคุยไปสนทนากับคุณชาปิยาธร
ค่ะ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะฮะ
อีกนิดนึง มีตัวเลขอะไรอีกคะ
เห็นประเด็นแล้วใช่ไหมครับ
พอจะเห็นทิศทางว่า
เห็นประเด็นแล้วใช่ไหมครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
เห็นประเด็นแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> ที่จริงเนี่ยเช้าวันนี้ประเทศไทยต้องมีข่าวเดียวจริงๆนะ ก็คือการเมือง
ค่ะ
แต่เราฉีกมาเล่นเศรษฐกิจ
หักมุมมาเล่นเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
ประวิตรเหลืออดเฉ่งกลางครม.
อืม
ภาษาประชาชนก็เหลืออด
อืม
เฉ่งกลางประเทศ
อืม เฉ่งผู้นำ
เฉ่งต่อหน้าสาธารณะไม่มันไม่ได้เฉ่งผู้นำคุณกล้าเหรอ
<laughs>
คุณนี่
ตรวจสอบผู้นำ
คุณ
<laughs> เหรอคะ ก็นึกว่าเผื่อประชาชนจะได้ตรวจสอบนะ
ผมว่าคุณแมวสาว เนี่ยต้องปรับทัศนคติแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่นะเราก็ทัศนคติบวก
ต้องปรับทัศนคติแล้วล่ะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยว
แม่เฉ่งผู้นำหลุดออกมาได้จะพาจนซะแล้ว นี่คุณต้องปรับทัศนคติใหม่นะ
ตรวจสอบ ค่ะขออภัยค่ะ
ประวิตรหรืออดเฉ่งกลางครม.ภาษาประชาชนหรืออดก็เฉ่งต่อหน้าสาธารณะก็คือเอามาพูดในที่แจ้งๆนะ
ใช่แล้วให้รับรู้กัน
แล้วก็พูดให้มันสวิงสวายแต่สาระมันอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการมันเป็นวิชาการนะเนี่ย
อืม อ๋อเหรอคะค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ทีนี้ผมก็น่าคือที่จริงนะมันมี2ประเด็นซ้อนอยู่ในข่าวนี้ยืนยันว่ามาจากการแถลงของพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกรัฐบาล
ใช่ค่ะ
อะไรออกจากปากรองโฆษกรัฐบาลผมถือเป็นข่าวที่เป็นทางการ
ใช่เพราะเป็นการแถลงไง
และถ้าผมเชื่อถือไม่ได้หรือถ้าเกิดการแปลงสารตัวใครตัวมันประเทศนี้ถูกไหมครับ
อืม ก็ต้องไปถามคนที่แถลงนั่นแหละ
ถูกต้อง
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ประเด็นที่แถลง1มีการรายงานว่าการเบิกจ่ายงบปี58ในช่วง4เดือนแรกล่าช้า
ค่ะ
โดยเฉพาะงบลงทุน
อืม
2รองนายกประวิตรนั่งหัวโต๊ะเหลืออดเฉ่งกลางครม.เร่งมือกันหน่อยได้ไหม
อืมสั่งให้สรุปรายละเอียดมาเสนอสัปดาห์หน้า
แน่ๆ 3สั่งสำนักงบไปไล่มาเลย
อืม
โครงการไหนของใครมีปัญหา มารายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่18กุมภาพันธ์สัปดาห์หน้า
ใช่รายละเอียดยิบ
จากนั้นจะเอาข้อมูลทั้งหมดส่งแฟ้มต่อให้คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ไปเช็คบิลต่อเป็นรายโครงการรายกระทรวง
ค่ะ
เราจึงมีคำถาม
อืมมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้กรมที่ถูกระบุถึงกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วบอกว่าเบิกจ่ายล่าช้า
อืม อืม
สังกัดกระทรวงไหนใครเป็นเจ้ากระทรวง
ค่ะ อืม
เจ้ากระทรวงเหล่านั้นก็นั่งอยู่ในคสช.
ค่ะแล้วมันเกิดอะไร
บอกว่าจะส่งต่อให้กรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ไปเช็คบิลไปไล่งานใครอ่ะ
ก็ไล่กันเองไง
ก็ไล่กันเองหรือเปล่า
อืมก็ไล่บี้กันเอง
มันสนุกจะตายติดตามข่าวอย่างสังเคราะห์แล้วมันเห็นประเด็นนะ
ค่ะ
สนุกไหม
ค่ะน่าติดตามค่ะ
ผมว่านะ หมาแก่ต้องปรับทัศนคติอีกหนึ่งคนนะไม่ใช่แมวสาว
อ่ะ
<laughs> ชอบพูดให้ชาวบ้านเขาได้อายอยู่เรื่อยใช่
อืม
เอากันอย่างนี้ครับ
ช่วงหน้า
พักนะ
ไปพักแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณชายปรีดียาธรนะคะพักสักครู่ค่ะ
ครับ